สวัสดีค่ะ เป็นพิธีมงคลสมรสแบบไทยแล้วก็แบบจีนนะคะ ซึ่งก็เป็นพิธีภายในครอบครัวค่ะ
เจ้าบ่าวเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ตื่นเต้นกับสื่อมวลชน
ตื่นเต้นครับ ทุกทีไม่เคยแต่สัมภาษณ์กับสื่อธุรกิจ แต่วันนี้มาเยอะจริงๆ
แล้วที่ช่วงเช้าก็คือมีเพื่อนๆที่สนิทแล้วก็ครอบครัวร่วมงาน
ใช่ค่ะ ก็จะมีญาติๆแล้วก็เพื่อนๆค่ะ แล้วก็ครอบครัว
ก่อนหน้านี้ดูเหมือนเราไม่ค่อยเปิดเผยความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่แต่แบบประกาศอีกทีนึงก็คือแบบเป็นข่าวดีเลย
ก็จริงๆไม่ได้แบบพยายามจะปิดบังหรืออะไรนะคะ ก็ใช้ชีวิตตามธรรมดา แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบแนวที่จะเหมือนใช้ เรื่องส่วนตัวมาเป็นข่าวอะไรมากมาย เพราะว่าจริงๆอาชีพซีก็เหมือน กึ่งๆความเป็นพิธีกรกับนักข่าว แต่ว่าอยู่ในสายไอที เราก็เลยรู้สึกว่าเรื่องส่วนตัวเราอาจจะแบบไม่ได้น่าสนใจ แล้วก็ ลึกๆซีรู้สึกว่าแบบ ในเรื่องส่วนตัวตัวเขาพี่ก้องเองเขาก็จะเป็นคนขี้อายอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่ชอบให้โพสต์ รูปส่วนตัวหรือแบบเวลาเดินด้วยกันบางทีเขาเห็นคนมองซีเขาก็จะรู้สึกแบบเขินๆเขาก็จะเดินไปห่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็เราก็ไม่เคยแบบ ไม่ได้เกรงไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเราก็สบายๆ
กลัวเรตติ้งตก
ใครกลัวครับพี่ก้องกลัวหรือ
กลัวคุณซีเรตติ้งตก
อ๋อครับ
จริงๆก็เจอกันยังไงคะ
เจอกันยังไงครับสำหรับการคบหากันครับสำหรับเรา
<laughs> อืม I think so.
ก็จริงๆแล้วผม มีรายการ หนึ่งนะเข้ามาเชิญผมไปสัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ธุรกิจชื่อรายการถอดสูตร VIP เมื่อประมาณสัก2 ปีกว่า น่าจะได้นะแล้วก็เขาก็บอกว่า เดี๋ยวพิธีกรคนสัมภาษณ์จะชื่อน้องซี ผมก็นึกว่าผู้ชาย <laughs> ก็มาก็ไม่ได้คิดอะไรพอมาเจอก็เลยวันนั้นก็เลยเป็นวันที่ได้ น้องซีมาเป็นคนสัมภาษณ์ผมครับ
เป็นรักแรกพบเลยป่ะคะ
ก็เหงื่อแตกเหมือนกันครับ ก็เหงื่อแตกตอนเจอก็เหงื่อแตกต่อก็ยังเก็บอาการไว้เพราะว่าตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากแต่ก็มีเขินเขินเกรงเกรงอยู่เหมือนกัน
จริงๆร้อนเขาไม่เปิดแอร์
จริงๆเจ้าหญิงไอทีเจอเจ้าชายแล้วหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็ เรารู้สึกว่าแบบ เออ ชอบมีคนแบบว่าถามว่าแบบแต่งงานเร็วอะไรอย่างเงี้ย แต่เรารู้สึกว่า สำหรับคนคนนึงถ้าเกิดเราเจอคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าแบบบางคนเขาจะถามอะไรที่เรารู้สึกแปลกใจที่ถูกถามอย่างเช่นแบบ แต่งงานแล้วกลัวเรตติ้งในงานจะตกไหมอะไรเงี้ย ส่วนตัวโดยตลอดเราก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำเรา เราเคารพในวิชาชีพเรามากอะไรเงี้ยแล้วเราก็เชื่อว่า ส่วนหนึ่งที่มันเป็นส่วนสำเร็จความสำเร็จของชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่เราก็ไม่ได้มองว่าตัวเองแบบ พิเศษอะไรอะไรเงี้ยค่ะก็มองว่าเราก็เหมือนเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่ สิ่งที่จะเติมเต็มความเป็นผู้หญิงได้ก็น่าจะเป็นเรื่องความรัก แล้วก็เลยมองว่าเขาคือคนที่ใช่แล้วก็ เขาน่าจะทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์แบบมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
วันนี้เปลี่ยนไปกี่ชุดคะสมเป็นเจ้าหญิงไหมคะวันนี้
เหมือนคอสเพลย์เลย <laughs> ก็2ชุดค่ะมีแบบพิธีไทยแล้วก็แบบพิธีจีนค่ะพอดีตอนแรกว่าจะใส่ชุดไทยแต่ว่าห้องจีนมาก <laughs> ก็เลยใส่ชุดจีนเจ้าบ่าวไม่ยอมใส่เขิน
อย่างช่วงเช้านี่มีการจดทะเบียน
ค่ะ
เรียบร้อย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มีการเปลี่ยนนามสกุลไปใช้ คำนำหน้ากับนามสกุลไม่เปลี่ยน
ครับก็เปลี่ยนเป็นนามสกุลรักอริยพงศ์ครับ
รีบตอบเลยไหม
แต่คำนำหน้านี่คือยังเหมือนเดิมนานเหมือนกันนะคะ
รู้สึกว่าจะเปลี่ยนนะผมยังไม่ได้ดูชัดๆเลยฮะ
พอจะเปิดเผยสินสอดทองมั่นได้ไหมคะ
ก็ จริงๆพี่ก้องเขาไม่ได้อยากเปิดเผยอะค่ะเพราะว่าหลายคนเขาก็เหมือนกับ
คือ
พอช่วงว่าเราจะแต่งงานกันคนก็ไป search ชื่อเขาติดอันดับใน Google อะไรเงี้ยแล้วก็บางคอมเมนต์ที่ทำให้แบบ ตัวพี่ก้องเองเขาไม่ค่อยสบายใจเขาก็รู้สึกว่าแบบ
มีแต่คนบอกว่าผมเหมือนน้าเน็กนะครับ
แล้วยังไง
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าสนิทกับน้าเน็กอยู่เหมือนกัน
เออ
แล้วเดี๋ยววันงานจริงๆวันงานที่จะเป็น reception คืองานนี้ก็จะเป็นน้าเน็กเป็นพิธีกรด้วย
นั่นเองเป็นพิธีกร
อยู่แล้ว
ค่ะ ก็ดีค่ะ
ไอ แต่ยังแหวนนี่พอจะบอกได้ไหมคะว่ากี่กะรัตอะไร
ได้ค่ะก็แหวนอันนี้แหวนมัน เพราะว่ามือเย็นมาก ค่ะ นี่3กะรัตค่ะ
ก็จริงๆแล้วไม่ได้ คือเราอยากจะให้มันเรียบๆง่ายๆฮะแล้วก็ ตัวผมเองนี่ก็ จริงๆแล้วเป็นพวกโลโซเป็นโลโซชอบเก็บตัวชอบติดดินมากกว่าก็เลยจะไม่ค่อยชอบทำชีวิตให้มันดูเกริดมากนักนะครับ
อืม ค่ะ
แต่หลังจากนี้จะแบบเหมือนโดนจับตามองชีวิตคู่จะแบบมีกดดันอะไรอย่างนี้ไหมคะพี่ซีจะบอก
ซีว่าไม่อ่ะคือว่าซีเป็นคนแบบ ค่อนข้างชัดเจนนะคะคือถ้าเรารู้สึกว่าอะไรมันใช่แล้วก็ชัดๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เรื่องชีวิตคู่ซีว่าเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดปกติวิสัยอะไรเงี้ย ก็ใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาแล้วก็เราก็เหมือนกันคือทั้งคู่เนี่ย ก็มีภารกิจมีหน้าที่ที่ตัวเองรักแล้วก็ทำอยู่ก็แค่เป็นกำลังใจให้กันมากขึ้นค่ะ
แฟนๆก็ให้กำลังใจพี่ซีเยอะเนอะยินดี่ด้วยรู้สึกยังไงคะพี่ซี
ใช ก็ดีใจค่ะดีใจเพราะว่า เราแบบไม่รู้ว่าคือแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยประกาศแล้วเดี๋ยวคนมา unfriend unfriend unfollow อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าคนที่เขาติดตามเราที่เขารักเราแล้วก็ ยังอยู่กับเราแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็อวยพรก็เป็นแบบสิ่งที่ดีอีกก้าวหนึ่งของชีวิตที่เรารู้สึกดีมากค่ะ
ขอย้อนกลับไปที่สินสอดนิดนึงได้
มูลค่าโดยรวมประมาณ
ครับจริงๆก็มีสินสอดอะไรรวมๆกันนะแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการความปริมาณแต่เราเอาเคล็ดที่มันดูน่ารักก็ ตัวสำหรับเงินสดนะก็เป็นเลข9ฮะก็คือ9 9,999,000นะครับก็ดูให้มันดูเหมาะสมไม่ต้องการเวอร์ไม่ต้องการให้มันดู ไม่ให้เกียรติผู้หญิงนะก็ดู
มีในส่วนอื่น <laughs> แล้วมีในส่วนอื่นอีกไหมฮะเป็น เรือนหอชุดอะไร
โฉนดบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นิดก็มีอยู่บ้างครับแต่ก็อันนั้นไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรมากเพราะว่า
แล้วอย่างเรือนหอล่ะคะอยู่ที่ไหนยังไง
จริงๆตอนนี้เข้ามาที่บ้านผมก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วผมอยากจะให้น้องซีสนิทกับ ที่บ้านผมสักระยะหนึ่งเราถึงจะย้ายออกไปอยู่เองทีหนึ่งก็คงจะคิดว่าประมาณไม่เกิน1 ปีก็เราอาจจะย้ายออกไปอยู่เองทีหนึ่งครับ อยากให้สนิทกับที่บ้านก่อน
แล้วหลังจากนี้มี plan ไปฮันนีมูนหรือว่าปั๊มทายาทเลยหรือเปล่า
กะว่าคืนนี้แหละครับ
เออ ไว้
<laughs>
อย่าน่าเกลียด
เราเล่นนะ
ก็ยังไม่ได้คิดเรื่องฮันนีมูนค่ะแต่ว่าพี่ก้องก็ชอบทะเลก็คงไป อะไรแถบพวก ทะเลที่สวยๆค่ะ
ครับ บางแสนอะไรเงี้ย
เรื่องทายาทนี่ค่ะ
ใกล้ไปไหม
ครับ
ทายาทนี่คือยังไงคะเล็งว่าจะมีเลยหรือว่าเดี๋ยว ดูก่อน
ต้องบอกว่า ก็อยากมีเลยแต่ไม่รู้จะมีเปล่าเพราะเห็นคนเดี๋ยวนี้ <laughs> มียากมาก นะครับก็แต่ก็ อยากจะ เที่ยวกันเล่นสัก ระยะหนึ่งแป๊บเดียวแล้วก็คงจะมีอยากจะมี ทายาทเลยอยากมีเด็ก มาคลายเหงา
ได้ภรรยาแล้วเหมือนได้พรีเซนเตอร์เซเป้ด้วยป่ะคะเนี่ย
<laughs> ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะฮะแต่ก็ เอาเน้นเรื่องความรักของเราเป็นหลักมากกว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไร
เป็นแพลนฮันนีมูนนะคะมองว่าเป็นที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะ ทะเลสวย
ก็เมื่อกี้บอกว่าบางแสนนะ <laughs> แต่จริงๆแล้วก็คงจะไปทะเลอาจจะไป
บางแสน
ไปมาลดีฟหรือไปอะไรสักอย่างเนี้ยแต่ยังไม่ได้กำหนดชัดเจน
ค่ะ ตอนแรกเราเล็งไอ้ตรงนิวคาเลโดเนียไว้อะค่ะที่ให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสารไปแต่ว่าก็ยังหาข้อมูลอยู่แต่จริงๆเราไม่ได้แบบ ยึดว่าที่ไหนต้องแบบหรูหราอะไรมากมายค่ะเรารู้สึกว่าคือแค่การได้อยู่ด้วยกันก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่ไหนก็ได้
ๆงานบางแสนก็ได้
ตามใจเจ้าสาว
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้งานในวงการของซีก็คือ continue ต่อไปใช่ไหมคะ
ก็ยังทำต่อนะเราว่ามันเป็นอาชีพอะค่ะแต่ว่าก็อาจจะมีเวลาให้ชีวิตคู่มากขึ้นแล้วก็อาจจะมีอีกมิติหนึ่งในการมอง อุปกรณ์ไอที ให้มันดูมีชีวิตมากขึ้นเพราะหลายคนจะชอบแซวว่าแบบพูดแต่เรื่องไอทีเหมือนถ้ามาเจอซีอาจจะคุยไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมันมีมิติความรักแล้วก็เราว่าในแง่ของทุกๆอย่างมันก็ทำให้เราสมบูรณ์ขึ้นเหมือน มองแล้วก็อะไรต่ออะไรมันก็ดูน่าสนใจขึ้นก็คิดว่าคงจะไปช่วยเรื่องงานได้ด้วย
เหมือนเป็น ถ้าเปรียบเทียบคำในวงการไอทีเหมือนเป็นการอัปเดตเฟิร์มแวร์ชีวิตให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นหรือเปล่า
ใช่ใช่เราว่าเหมือน ไม่รู้จะเทียบกับอะไรแต่ว่าพอพูดว่าแบบ เหมือนเวลาเราแต่งงานมันก็น่าจะเป็นการทำชีวิตให้ดีขึ้นก็น่าจะเป็นเฟิร์มแวร์ล่าสุด
เอ้ย
อืม
เดี๋ยวมันจะมีงานฉลองอีกทีป่ะคะ
วันที่ 4ครับ
ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
ที่นี่ฮะที่โอเรนเต็ล
4 ธันวา
ก็คบหากันมาทั้งหมดกี่ปีครับ
ประมาณปีครึ่งไม่ถึง2 ปีครับประมาณปี
ปีครึ่งกว่า
กว่า
เป็นยังไงฮะหลังจากที่ได้ศึกษาดูใจกันมาตลอด
ประทับใจอะไรในซึ่งกันและกันบ้าง
ก็หลายอย่างนะที่ประทับใจแต่จริงๆแล้วมันผมว่า มันเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มันเหนือเหตุผลทุกอย่างว่าไม่ว่าเขาจะดีหรือไม่ดีอะไรตรงไหนแต่เรารู้สึกว่าเราขาดเขาไม่ได้มากกว่า
อื
อย่างพี่ซีล่ะครับ
มหวาน
มีเอฟเฟกต์ด้วย
ต้องมี
แล้วอย่างพี่ซีล่ะครับ
ต้องมา
คืออายุห่างกันนะคะช่วงแรกๆก็มีความไม่เข้าใจกันเยอะมากแต่ว่า แบบเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมถึงแบบยังอยู่ยังพยายามที่จะ ทำความเข้าใจกันแล้วก็ ถึงจะทะเลาะกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีซีก็เชื่อว่ามันเกิดกับคู่รักทุกคู่แต่ว่า สุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบทั้งที่เราเองสองคนก็เป็นคนดูแล้วจะเป็นคนดื้อๆแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงทั้งคู่แต่ว่า มันมาถึงจุดที่ ช่วงเวลามันใช่ค่ะ แล้วก็ พอแบบ หลายๆครั้งที่ทะเลาะกันแล้วก็วันรุ่งขึ้นเราก็คิดถึงเขายังอยากคุยกับเขาอยู่แล้วก็รู้สึกให้อภัยได้ทุกอย่างซิก็เลยเรียกสิ่งนั้นว่ามันน่าจะเป็นความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามถึง moment ตอนขอแต่งงานนิดนึงค่ะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วอันนี้ผม ด้วยความเป็นคนผู้ใหญ่กว่านะ ผมขอกับทางพ่อแม่ไปเลยครับ
อืม
รูปลัด
ร่วมกัน
คือของอาซีและซีไม่ยอม
อ่ะแล้ว อ๋อเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
คือไปคุยกับทางพ่อแม่ตอนนั้นซีอยู่ด้วยไหมคะหรือว่า
อืม อยู่ครับตอนนั้นก็คือเราก็ จริงจังนะไม่ได้ว่า คบเล่นๆก็เลยพอมีจังหวะโอกาสก็เลย ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องซีเลยแล้วก็เลยเชิญคุณพ่อคุณแม่ผมมาคุยกันแบบ เป็น <laughs> กิจจลักษณะ
อืม
ครับ
ซีเป็นยังไงบ้าง moment ความรู้สึกตรงนั้นของเรา
ไม่โรแมนติกเลย <laughs> คือแบบผู้หญิงมันก็จะมีช็อตที่แบบเราอยากให้แบบเขาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็บ่นค่ะก็บ่น <laughs> ก็บ่นว่า
ก็
ทุกวันครับ
แบบ ไม่โรแมนติกเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ ก็รักเขาเพราะว่าเขาเป็นทั้งหมดที่เป็นเขาแบบนี้ค่ะแล้วก็เลยเชื่อว่าอะไรที่มันก็คือเขาเป็นคนที่ไม่ได้แบบหวือหวาอะไรเงี้ยคือหลายคนอาจจะแบบ พอ search หาคำว่าพี่ก้องเงี้ยก็อาจจะเห็นธุรกิจของเขาที่กำลังไปได้ดีแล้วก็อาจจะตัดสินเขาแค่ตรงนั้นแต่ว่าลึกๆแล้วแบบ ซีดีใจมากกว่าเวลาแบบที่ทุกๆคนรู้ว่าเขาเป็นคนเก่งแล้วเขาก็มี attitude ซีมองว่า ส่วนสำคัญที่สุดคือเหมือนเราทำงานเยอะเราก็รู้สึกว่าเงินมันจริงๆแล้วถ้าคนตั้งใจทำงานขยันทำงานมากๆแล้วก็มีเงินเก็บได้เยอะแยะแต่ว่า วิธีทางที่เขาดำเนินชีวิตมามันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ซีรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เป็นที่พึ่งที่ดีของซีได้ค่ะ
อย่างที่พี่ซีเป็นพรีเซนเตอร์ให้เซเป้นี่คือ request เองป่ะครับพี่ก้อง
ช่วงนั้นก็มีต้องบอกว่าใช่ใช่ครับเนี่ยน้องกิฟก็เป็นคน recruit เหมือนกันแต่จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยผมจะไม่ได้เป็นคนที่ดำเนินการเพราะว่าผมมี
คอยรีบพยักหน้า
ช่วงนั้นไปบวช5 เดือน ก็เลยให้ทางทีมงานช่วยดูแลแต่ผมจะไม่ได้เป็นคนประสาน
พบรักกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยหรือเปล่า
หลังจากที่เจอกันเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกันไปประมาณเกือบปีเหมือนกันนะฮะ แล้วก็พอหลังจากที่ ทีมงานเขาอยากได้พรีเซนเตอร์เนี่ยก็มีชื่อน้องซีเข้ามาด้วยและทาง คนที่เป็นเอเจนซี่เนี่ยเขาติดต่อน้องซีไม่ได้แต่ผมมีเบอร์ก็เลยผมเลยเป็นคนโทรไปหาน้องซีก็เลย เป็นจุดเริ่มต้น นะฮะแล้วพอหลังจากบวชออกมาก็เลยเขามาเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้น ครับ ก็เลยจีบซะเลย
สารสัมพันธ์จาก เด็กไอที
มาตั้งแต่ตอนหัวยังเหม่งๆ <laughs> เพิ่งบวช พอดีค่ะ
ค่ะมีพันธสัญญาอะไรที่แบบเราสัญญากันไหมหลังจากนี้จะดูแลชีวิตอะไรกันยังไงคะทางฝั่งเจ้าบ่าวก่อนก็ได้
ครับก็จริงๆแล้ว ไม่ผมก็อย่างที่บอกนะครับว่า นอกจากกับตัวน้องซีเองก็วันนี้ก็ได้มี พันธสัญญาหรือว่าคำมั่นสัญญาให้กับ ผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาวและฝั่งผมเองด้วยนะครับว่าผมก็จะดูแลน้องซีไปตลอดชีวิตนะครับ ก็กล้ารับปากและก็กล้ายืนยัน
อืมดีละคะ
ก็ ซีก็เหมือนกันค่ะคือรู้สึกว่า หลายครั้งที่เรายังมีความแบบเป็นเด็กอยู่แล้วก็เอาแต่ใจอะไรเงี้ยเวลาเราเจอปัญหาปั๊บเราก็รู้สึกว่าเราหนีดีกว่าเราไม่อยากแบบสู้ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องงานอะไรเงี้ยคือซีสู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องแบบความรักอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้มันเป็นไปตามพรหมลิขิตอะไรเงี้ยค่ะ จนแบบเราเห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่เขาที่แสดงความเป็นห่วงหลายๆครั้งอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบว่าเราก็ต้องโตขึ้นเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็รับปากกับที่บ้านว่าจะดูแลพี่ก้องให้ดีที่สุด
อืม
โอเคครับ ขอถ่ายรูป วีดนะครับ
หอมหน่อย
เอาวันที่4ไม่ดีกว่า
ตรงนี้นะครับผมชื่อ
หอมค้างค่ะหอมค้าง
พี่ก้องครับโชว์หวานน้องหน่อยครับ
พี่ก้องโชว์หวานนิดนึงค่ะ
ได้ไหม
ให้ ภาพให้คิวเลยนะคะจะให้หอมตอนไหน ค้างเลยค่ะ
ฝั่งซ้ายด้วยค่ะ
อย่างนี้เลยไหม
ขอฝั่งซ้ายด้วยค่ะ
ขอหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจะออกแล้วฮะ
ขอรูปคู่ด้านนี้หน่อยค่ะ
หน้านี้ยังไม่หอมใครเลย
โชว์แหวน